อยากอุ้มหลานจาตุรงค์ไฟเขียวให้ใบเฟิร์นมีครอบครัว รวยจนไม่สำคัญค่ะ หลังจากที่ลูกสาวนั้นอกหักกับแฟนหนุ่มเจโม จนกลายเป็นข่าวใหญ่โต ทางด้านจตุรงค์ก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วล่ะค่ะว่า ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทั้งสองคนนั้นคบกันตอนไหน ไม่เคยรู้จัก ส่วนมากลูกสาวจะคุยกับคุณแม่สองคน แม่จะรู้เรื่องอยู่ทุกอย่าง โดยจตุรงค์เผยว่าไม่ต้องเป็นเพื่อนกันแล้ว เดี๋ยวจะมองตาแล้วก็กลับไปคบกันอีก ตอนนั้นลูกสาวอายุก็จะ 30 แล้ว ตนก็อยากอุ้มหลาน อยากให้ลูกสาวนั้นเจอคนดีๆ รวยจนไม่สำคัญค่ะ ขอแค่เป็นคนดีจริงๆ เพราะมันเป็นเรื่องของชีวิตคู่ ต้องอยู่ด้วยกันไปจนแก่นั่นเองค่ะ แถมยังมีการพูดกันเล่นๆว่า อยากให้เป็นแฟนกับแจ็คแฟนฉัน เพราะทางด้านนั้นเขาข่มง่าย พูดอะไรก็ฟัง กลัวทั้งพ่อและลูก ส่วนนิกกี้ณฉัตรกลัวจะมีปัญหาในเรื่องแฟนเก่าแบบเจโม เลยไม่เอาดีกว่าค่ะ